อาจารย์เห็นด้วยไหมกับการที่จะเรือหลวงช้าง
เสวนาภาคประชาสังคมเรือช้างสรุปฝ่ายคัดค้านเข้าใจและพอใจกับโครงการสาเหตุคัดค้านเพราะขาดการสื่อประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจขณะนายกสมาคมประมงและนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด ยืนยันตราดได้ประโยชน์อย่างแท้จริงคุ้มทุนกว่า 57 ล้านบาทจากโครงการนี้ครับ การเสวนาภาคประชาสังคมกับปัญหาความขัดแย้งทางความคิด โครงการเรือช้างรักทะเลตราดที่จัดขึ้นโดยจังหวัดตราด สมาคมประมงจังหวัดตราดและสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดวันนี้จบลงเมื่อเวลา 16:45 น.ในการประชุมที่ห้องพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด มีนายสมเกียรติสมัตการนายกสมาคมสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดดร.บุญส่งไข่เกตผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมนายวีระจงไพศาลผู้ทรงคุณวุฒิสภาองค์กรชุมชนคนตราดนาวาเอก สรายุทธสุขรมผู้บังคับการฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดนายกิติโกสินทร์สกุลนายกสมาคมประมงจังหวัดตราดนาวาโทสมบัติบุญเกิดพาณิชย์นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดนายสมโพธิวาสุกรีประธานชมรมมัคคุเทศก์จังหวัดตราดพร้อมผู้นำชุมชนประชาชนผู้ประกอบการท่องเที่ยวและสื่อมวลชนจังหวัดตราดเข้าร่วมในการเสวนา ซึ่งสาระของการเสวนาเป็นการร่วมแสดงความคิดเห็นในโครงการ เรือช้างรักทะเลตราดกับการนำเรือช้างหรือเรือรบหลวงช้างที่ปลดระวางไปแล้วไปวางติดตั้งในทะเลที่ตำบลเกาะช้างใต้สำหรับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดำน้ำและเป็นบ้านปลาเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ปลา เพิ่มประชากรปลาให้มากขึ้นซึ่งการเสวนาวันนี้ดร.บุญทรงไข่เกตผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมให้แนวคิดว่าหากจะจัดระบบให้ดีไม่มีสารกระทบกับสิ่งแวดล้อมตกค้างจะเป็นประโยชน์มากกว่านำไปติดตั้งบนบกประเทศเจริญแล้วยังนำเรือขนาดใหญ่ไปวางติดตั้งเพื่อสร้างความสมบูรณ์ให้ท้องทะเล นายกสมาคมประมงจังหวัดตราดยืนยันประโยชน์ได้ทั้งการท่องเที่ยวและการประมงทรัพยากรสัตว์น้ำจะมีมากขึ้นสร้างประโยชน์ให้ชาวตราดมากมายมหาศาลขณะนาวาโทสมบัติบุญเกิดพาณิชย์นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดบอกว่าหลังโครงการรักเรือช้างทะเลตราดแล้วยังมีเรือที่จะนำมาลงอีก5ลำและโครงการพัฒนาระบบนิเวศใต้ทะเลอีกหลายโครงการอยากให้ชาวตราดช่วยคิดและมีส่วนร่วมเพื่อร่วมกันสร้างทะเลตราดให้สมบูรณ์สำหรับโครงการนี้มีมูลค่า ทั้งสิ้นกว่า 57 ล้านบาทเมื่อนำมาติดตั้งใต้ทะเลตราด
บอกว่าถ้าเขามาเที่ยวนะ เขามาดำน้ำแล้วเขากลับเลยไหม เขาไม่นอนนะ แล้วเขามาเที่ยวดำน้ำเนี่ยเขาไม่กินนะ เขามาเที่ยวดำน้ำเนี่ย เขาไม่ซื้อของที่ระลึกกลับบ้านเลยครับ แล้วเขาเดินไปครับ ทุกส่วนได้หมดครับตั้งแต่การขนส่งเรือแพที่พักอาหารของที่ระลึก แล้วตลาดคนดำน้ำเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการจ่าย
จังหวัดเองก็มีแนวนโยบาย Green City อยากจะสร้างสิ่งแวดล้อมให้เกิด มีการ พัฒนาและขยายให้เพิ่ม เหมือนกับเป็นการสร้าง ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนจากน้ำมือมนุษย์ที่ ทำให้สิ่งเหล่านั้นลดลง ประกอบ กับที่มีประชากรจำนวนมากขึ้น ถึงแม้ว่าบางครั้ง จะเป็นประชากรที่ไม่ติดตามกัน อยู่บ้างเลยนะ ผม ก็จะพยายาม ถ้ามีโอกาสในเวทีไหนก็ตามเนี่ย ขอเปิดใจขอพูดความ เท่าที่ตัวเองรู้ แล้วก็เป็นข้อมูลที่สามารถหากันได้ทุกท่านในอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลห้องสมุดหากันได้หมดนะครับ
ขณะที่นายสมโภช วาสุกรีแกนนำฝ่ายคัดค้านเห็นด้วยกับโครงการนี้แต่ขอให้มีสัญลักษณ์เอกลักษณ์แทนเรือช้างที่จะนำไปวางติดตั้งใต้ทะเลให้ประชาชนได้รับรู้พร้อมกับบอกว่าที่ผ่านมาปัญหาความขัดแย้งทางความคิดสาเหตุเพราะโครงการไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบให้ชัดเจนว่าโครงการ เป็นอย่างไรวิธีการทำอย่างไรและจะได้อะไรจากโครงการนี้ขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าสื่อมวลชนมีหน้าที่ที่ต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจ และฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโครงการจะต้องทำงานประชาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนเพื่อให้สื่อถึงประชาชนได้ชัดเจนเที่ยงตรงเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมกันมากขึ้นครับ
สำคัญที่จะต้องหาโอกาสสานเสวนากันอีกหลายเรื่อง ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ยดูเหมือนมันไม่ค่อยจะเป็นเรื่อง แต่ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันดูมันเป็นเรื่องแต่เราไม่เอามาเป็นเรื่องอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือขอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งต่อไปเนี้ย สมาคมก็ดีหรือหน่วยงานต่างๆก็ดีเนี่ยคงจะไม่ละเลยพวกเราแล้วล่ะคงจะต้องหันหน้ามาคุยกันปรึกษาหารือก็ไม่จำเป็นมันจะต้องหนอห่อหมกกันไปในทุกเรื่องแต่ทุกเรื่องนั้นเป็นประโยชน์เท่าที่ฟังมาโดยตลอด ปัญหาอันเดียวกันการสานเสวนาหรือสานแล้วมันไม่เสวนาหรือเสวนาแล้วมันไม่ได้ประสานอะไรเลยนั่นก็คือการสื่อสาร การสื่อสารก็ไม่ได้หมายถึงการต้องแถลงกับผู้สื่อข่าวอย่างเดียวการพูดบ่อยๆการจัดเวทีบ่อยๆก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่ง